ก็เล่น Nurse นะฮะ Nurse สายอ่านออร่าว่าเล่นอ่านออร่าแบบนี้ดีกว่าซึ่งมันไอเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูมันจะเป็นอ่านออร่าเนี่ยครับเนี่ยครับ คือถ้าข้ามกำแพงดังนะครับจะเห็นออร่าเนี่ยหกวินาทีนะครับซึ่งมันดีมากแต่ cooldown ก็จะนานนิดนึงนะครับสี่สิบวิ นะแต่ระยะสี่สิบแปดเมตรนะก็ใส่ละกันนะเราเล่นสายอ่านออร่าดีกว่าทุกคนเพราะว่าเราน่าจะ get ปะเพราะเราปกติเล่น Nurse ตึงมาเยอะแล้วไงออร่าไหนอีกเปิดตู้ไหมต้องเปิดตู้ครับเปิดตู้อ่านออร่า อีกอันหนึ่งออร่าอะไรมองคนต้นเกมไงเออ แล้วก็บิงไกลบิงไวด่านก็ Asylum เลย จะได้กลัว Asylum ไปเลยครับ ใครกลัวเกมผีกูเล่นเกมผีมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ยกู กูไม่กลัวผี ใครบอกกูกลัวผีกูไม่กลัวชีวิตจริงกูยังไม่กลัวเลยนอกจากกบอะไอสัตว์ นะนอกจากกบอะที่กูจะกลัว ในโลกใบเนี้ย กูบิงคมไงว่ากูมีออร่า ไหนวะไหนไหนได้ได้ออร่าปะนี่แหละคือความเกรียนครับ <laughs> เห็นปะกูอ่านออร่าได้หมดไอ้นาง เกรียนวะ นั่นมันคอนเทนต์นี่หว่าไอ้ FirstBlood ไงไง อ่านออร่าอีกแล้ว อ่านออร่าอีกแล้ว เอาละอ่านออร่าไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันหมวกนี้อ๋อหมวกจากไอ้นี่นี่หว่าอาจจะกินเสื้อที่มาเป็นกล่องกล่องของขวัญ ผมไม่เห็นออร่าว่ะเฮียหยาบแล้วปล่อยเลย โตไป กูซ้ำ ใจเอตัวเอง ไอเราก็คมซะด้วยไง อ่านออร่าไงแล้วแบบเราประสบการณ์การบิงมามากกว่า หกสิบล้านปีอ่ะ อุ้ยไวไปน้อง โปรดจงรู้ไว้ว่าพี่แฮกเปิดกรอบไปน้อง ไหนวะ เข้าแมปปะ ไม่มีตู้ ใจ อืม กูบอกเลยว่ามึงอ่วมไอ้สัตว์ปกติเนิร์ดเกลียดด่านนี้แต่กูชอบด่านนี้มากเลยเพราะกูอ่านออร่าได้ เปิดตู้แป๊บ อืม ออร่า โอ้ย อยู่นู่นไง ใจเอ๋ตัวเอง <laughs> กระโดดหน่อยดิ กระโดดให้แบบมีเสียงหน่อย กระโดดกระโดด จะใช้ออร่า ต้องให้มันโดดนะ เร็วๆ คน เอฟ ซี จะได้ดูว่ามันกระโดด เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ก็นั่นแหละครับ เห็นออร่า แล้วก็สวบต่อ เจอเซอร์ชอบสวนทำไงครับ ถ้ารู้ว่าเขาสวนบ่อยก็พยายามบิงหลอกครับ บิงหลอกแบบ เหมือนเราจะ อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดูนะ เดี๋ยวดูนะ ยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่น มันจะไปทางนี้ใช่ปะ แล้วมันจะไปตีทางขวา แล้วก็หันไปทางขวาแป๊บนึงครับ แล้วก็รีบกลับมาทางนี้ ไอสัตว์ กูลงห้องวีเลย ดีจ้า แล้วก็เปิดตู้ครับ เพื่ออ่านออร่า เอ้า อยู่ไกลอีกเนาะ เอานู่นอยู่นู่นครับ แต่เราก็เห็นนะครับว่าอีกคนหนึ่งยังล้มอยู่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งกำลังจะไปดึง อันนี้มันไม่สวนเลยว่ะ ผมเลยกล้าวัดเชิงไปเลยครับ กระโดดเสียงดังโชว์เพื่อ เอฟ ซี ให้ดูหน่อยเดี๋ยว จะได้อ่านออร่าได้ กระโดด ไม่โดดว่ะ เห็นปะ มันไม่สวนแล้วคนนะ ฆาตกรตัวใหม่คือตัวอะไรครับ น่าจะโดนครับ โดนโอกาสสูงมากๆ โดนคือตัวที่เฮี้ยมาก อย่าให้เหลือสามเครื่องติดกัน ถ้าเหลือเมื่อไหร่อ่ะ พระเจ้าจึงบังเกิด เล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะ อันนี้ผมพูดเลยนะ แบบใครที่แบบว่าไม่เชื่อนะ แล้วพอตัวใหม่มาปุ๊บ แล้วก็เอา เอาเสียงเนี่ยไปเปิดฟังซ้ำๆนะ นะ เล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะ ตัวแม่งเฮี้ยมากโดนอ่ะ สามเครื่องครับ เนี่ยโดน เนี่ยเห็นออร่าครับ เนี่ยไปแล้วเห็นออร่าอยู่ปะ มันดีมากครับ การอ่านออร่า ทำให้เนิร์ดบิงคมขึ้น แต่หาสวยอีก โอ้โห เกมมีเหมือนมีคนปั่นไฟนะ ผมขอคนปั่นไฟสักคนสักรอบนึงเดี๋ยว เอ้า ไม่มีเหรอ ตายโห้งละ ก็ไม่มีตู้แถวนี้ เอาตายโห้งหนักกว่าเดิมอีก เปิดตู้ครับ โดนมันมีความสามารถอะไรครับ โดนถ้ามันปล่อยโดนมาครับ คือเซอร์อะ ถ้ามันไปยุ่งเกี่ยวกับแบบมันจะเป็นวงรัศมีสีทองอะครับ ถ้าเซอร์เข้าไปปุ๊บใช่ปะก็จะทำให้แบบติดเหมือนติด จี พี เอส อะเข้าตัวเซอร์แล้วเซอร์ก็จะรู้ว่าเอ้ยแล้ว killer ก็จะรู้ว่า เซอร์อยู่ตรงไหนของ map คือเซอร์ต้องแกะตัว จี พี เอส ออกให้ได้ครับ แล้วก็ถ้ายิ่งอยู่โดนนานอะลงวงรัศมีมันอะจะทำให้ติด No One ครับ แล้วก็โดนถ้าวิ่งผ่านใน จี พี เอส ของตัวเองก็จะทำให้วิ่งไวขึ้นด้วย โดดไปเสียงดังนั่นแหละเห็นปะ บาร์บีคิวเอ้ยไม่ใช่ เซนส์มัน อ่านได้เลยคือคือ นี่อ่ะพออ่านออร่าปุ๊บคือเราเก่งเลยครับ ถ้าเราไม่ไม่ได้อ่านออร่ามานี่เหนื่อยอยู่นะแต่มันปกติมันก็ไม่ต้องแบบด่านพวกนี้ก็ได้นะแต่นี้ผมแค่เล่นคอนเทนต์ให้ดูเฉย ว่าแบบถ้าอ่านออร่าเนอะมันจะบิงง่ายมาก เดี๋ยวมูลสองคน ใช่ครับตัวโซนโซนเหี้ยเลยครับสามเครื่องนี่พระเจ้าเลยผมบอกเลย โหดแล้ว Trapper อีก ใช่ไหม <laughs> โดดด้วยเนี่ยจะได้เห็นออร่าง่ายขึ้นกว่าเดิม ไปครับดึงแล้ว กระโดดให้เสียงดังหน่อยดิ มันกระโดดหน่อยแล้ว พี่ก็จะตึงเกินนะไม่ดงไม่โดดอะไรเลยใช่ไหม โดดหน่อยครับสุดหล่อ โดดหน่อยครับ โดดหน่อยครับ กูขอละ กราบก็ได้ ไป สายอานาร่าก็ก็เกรียนดีเหมือนกันนะแต่ก็อย่าลืมอย่าแต่ก็อย่า ระวังเรื่องการปั่นไฟไว้ด้วยนะครับ perk บนคืออะไรครับ กระโดดข้ามกำแพงเสียงดังครับจะทำให้เห็นออร่า เป็น perk ของ Ghostface ครับที่มันไม่ที่คนไม่ค่อยใช้เพราะว่ามัน perk มันค่อนข้างจะเลอะเทอะ นี่ตายยังวะ ยังมั้ง แต่คือแต่ก็ต้องให้มันกระโดดเสียงดังนะครับในระยะหกสิบสี่เมตรหรือสี่สิบแปดต่อสี่สิบแปดเนี่ย อ่านออร่าตึงๆเหมือนเดิม ทางนี้แล้วกัน ใจเอ๋ตัวเอง เนี่ยรู้อีก กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยกูขอละกระโดดหน่อยกูจะได้แข็งแกร่งขึ้น กระโดด กระโดดพีท พีช แต่ฮะสวยนี่พ่อหนุ่ม โปรไทม์ใช้ซะ แล้วก็กระโดดซะจริงกูขอละ กระโดดหรืออะไรก็ได้ เปิดออร่าไปขอเห็นนะ มันจะได้บินง่ายๆเออเนี่ย ฮะ ไม่โดนอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าฉันว่าโดนแล้วนะ มันก็ไม่โดน แต่มันไม่ยอมข้ามเลยครับไม่ไม่กระโดดไม่อะไรเลยมันรู้ว่าผมมี perk อ่านออร่าในการกระโดด หรือเปล่า นี่ก็ไม่ทราบ อ่ะ คิดมากไงไอเราก็คิดมากเยอะแล้วไงเดี๋ยวนะ ง่อยเลยครับเนี่ยพอมันแบบไม่ใช่กำแพงที่มันกระโดดอะไรเงี้ยผมง่อยเลย เอาแล้วกูขึ้นมาทำไมอะ อ่านออร่าไป ผมแม่งฉีกแบบ คือแบบทางชีวิตนี้คือแบบมึงจะไม่หยุดฉีกเลยใช่ไหมแบบ จะเดินแบบตรงดิ่งให้ได้เลย ดูเดี๋ยวมันไม่กระโดดแล้วครับมันรู้ ไอ้นี่รู้มือ เอ้า กูกลับมาเป็น Nurse ที่อ่านออร่าไม่ได้แล้วครับ อืมกูกลายเป็น Nurse เดินกูไปกลายเป็น Nurse ปกติเลยไม่โดดไม่อะไรเลย ไอเราก็เชียร์ให้มันกระโดดแทบใจจะขาด แต่ผลที่ได้มาแม่งไม่โดดเลย ถ้าเขาเล่นตัวนี้เก่งมากเล่นเซตนี้คือสบายละใช่ครับ เปิดตัว หายหมดเลยเว้ย ไม่อยู่ใกล้ตู้ไม่อยู่ใกล้ผมเลย perk บนนี้คุณเบียร์น่าจะเข้าใจแล้วนะฮะว่า คือการกระโดดข้ามแบบเสียงดังครับที่มันเป็นระเบิดอะ นั่นแหละมันจะบอกเป็นจุด ไอ้เหี้ยกูกราบละ พวกมึงกระโดดเสียงดังให้กูชื่นใจหน่อยได้ไหม มันไม่โดดเลยฮะ คือมึงรู้ว่ากูเป็น Nurse คือโดดไปก็เท่านั้นหรือยังไงวะ เนี่ยแล้วกูกลายเป็นตัวที่แบบต้องมา พะวงหน้าพะวงหลังว่ามันจะสวนกูไหม นะครับกูก็ว้าวุ่นเลย อืม โดดเถอะ โดดเถอะ ไอสัตว์ต้นเกมกูอ่านออร่าอย่างมัน หลังๆมานี่กูไม่ได้อ่านแล้วนะเพื่อน ฮ่าฮ่า แจ็คพอตกูบิงคมไหมน้องคือแบบกูรู้เลยว่ากรรมประมาณนี้คือประมาณนั้นอะ ได้ฮะสวย กระโดดเถอะกูขอละไอ้เหี้ย กระโดดให้กูอ่านออร่าเถอะ กูใช้แค่ไม่กี่ครั้งในเกมนี้ โดดครับต้องโดดอันนี้โดดแน่นอน เออเห็นปะเห็นออร่าเห็นปะ อืมเห็นปะก็กูก็ก็ต้องบิงตามเอากูเห็นว่ามาทางนี้แล้วอะ กว่าจะจบ ไอ้เหี้ย late game รอกูเดินดินปกติเลย อืม พอดีเป๊ะ เห็นปะเราตีโบ๊ะ ใช่ออร่าก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าเขาเล่นแบบนี้ อาจจะเล่นสบายเลยโอ้ยบอกสอง กดไลค์พี่หรือเปล่าไอ้น้องโอ้โหสัตว์ไม่กดให้กูเลย เออเออดีจริงๆกดให้กันเองนี่ตีสี่นี่ก็ตีสี่นี่ killer ก็น้อยใจเป็นนะ อืมปั่นสามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จุกยี่สิบเจ็ดวิทำไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ไอ้น่ะไอ้จุกนานสุดแล้วไอ้ร้อยยี่สิบวิไอ้ฉี่อย่างเดียวไอ้กินนานชิบหายผมท้อเลย ก็ไม่โดดไม่โดดไม่ว่าไม่อยู่ใกล้ตู้โอ้โหเหี้ยไม่อ่านอ่านออร่าไม่ได้เลยครับ